สวัสดีครับ บทบาทของ Randy Orton ในปี 2020 นั้นเป็นอะไรที่บันเทิงแบบใช้ได้เลยนะ ไล่มาตั้งแต่การเปิดศึกอย่างกับหนังดราม่ากับเอดต่อมาก็มาเล่นหนังแอคชั่นกับการชิงแชมป์ WWE กับ Drew McIntyre และจบด้วยหนังสยองขวัญกับ The Fiend แล้วก็น้องอเล็กซ่า พอเนื้อเรื่องโคตรกาวกับ The Fiend จบลงไป พี่แยก็ทำท่าเหมือนจะกลับมาล่าแชมป์ WWE นะครับ แต่ก็ดันแพ้ในแมตช์หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในศึก RAW และในสัปดาห์ต่อมาก็ยังแพ้ต่อเนื่องรัวๆ โดยคนที่เอาชนะพี่แย้ได้ก็คือ Riddle ทำให้พี่แย้เกิดการยอมรับในซุปตาสายเขียวรายนี้ หลังจากนั้นพี่แย้กับ Riddle ก็จับคู่กันขึ้นปล้ำในแมตช์แท็กทีม และเอาชนะคู่ของเชลตันเบนจามินกับเซดริกอเล็กซานเดอร์ไปได้แบบสวยสดงดงาม เท่ากับว่าคู่หู RK-Bro ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ แล้ว WWE คิดอะไรอยู่ ทำไมถึงให้นักมวยปล้ำ2คนที่ต่างกันแบบคนละขั้วมาจับคู่กัน และนี่คือ 5 เหตุผลทำไม Randy Orton ถึงกลายเป็นธรรมะและตั้งทีมกับ Riddle ครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตอนอัดเนี่ยฝนมันตกอยู่ด้วย ถ้ามีเสียงฝนตกแทรกเข้ามายังไงขออภัยด้วยนะครับ เพื่อฉายหนังซ้ำกับเนื้อเรื่อง Y2AJ จำเนื้อเรื่องของคู่หู Y2AJ เมื่อปี 2016 กันได้ไหมครับ ที่เริ่มขึ้นหลังจากที่ AJ Styles เปิดตัวกับ WWE โดยต่อมาก็มาเปิดศึกกับ Chris Jericho และหลังจากปล้ำกันไปปล้ำกันมาหลายแมตช์ทั้งคู่ก็ฟอร์มทีมขึ้นมาด้วยกันแบบก็ได้เหรอวะเนี่ย Y2AJ ตั้งทีมขึ้นมาได้แค่ช่วงสั้นๆ สินค้ายังขายได้ไม่เท่าไหร่ทีมก็แตกซะละ พอหลังจากแพ้ในแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมกับ The New Day พี่โกก็จัดการหักหลัง AJ ตามคาด ทั้งคู่ก็เลยต้องไปจบความบาดหมางกันในศึก WrestleMania ครั้งที่ 32 นี่อาจเป็นอีกครั้งที่ WWE เอาของเก่ามาเล่าใหม่ ในการจับนักมวยปล้ำที่ไม่น่าจะถูกกันอย่าง Randy Orton กับ Riddle มาคู่กัน และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ สินค้าที่เกี่ยวกับทีมเนี่ยถ้าซื้อได้ซื้อไว้เลยนะครับ เพราะถ้าทีมแตกแบบเร็วจัดๆเนี่ย สินค้าพวกนี้จะกลายเป็นของแรเหมือนกับตอน Y2AJ อย่างแน่นอน เพิ่มความน่าสนใจให้กับลีกแท็กทีม ปัญหาใหญ่ในตอนนี้สำหรับลีกแท็กทีมของศึก RAW ก็คือไม่มีทีมที่ดีพอที่จะขึ้นมาชิงแชมป์ คือทีมมันมีแหละ แต่ออร่าราศีที่จะขึ้นมาชิงแชมป์นั้นแทบหาไม่ได้เลย เปรียบเทียบง่ายๆลองมองไปที่ SmackDown ในตอนนี้สิครับ มีถึง 4 ทีมที่สลับสับเปลี่ยนแวะเวียนมาเฉี่ยวทีมแชมป์อยู่ตลอดเวลา ทีม RK Bro ของ Randy Orton กับ Riddle จึงถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อบรรเทาปัญหานี้ครับ นับตั้งแต่ได้แชมป์แท็กทีมไปในศึก WrestleMania ครั้งที่ 37 AJ Styles กับ Omos ก็หายจ้อยไปเลย ไม่มาปรากฏตัวในศึก RAW เป็นเวลา 2 สัปดาห์แล้วนะครับ แต่ถ้ากลับมาเมื่อไหร่เนี่ย การจะหานักมวยปล้ำในลีกแท็กทีมที่มีระดับสูสีกับ AJ ขึ้นมาท้าไฝว้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นการที่ RK Bro มีนักมวยปล้ำระดับพี่แย้อยู่ในทีม ก็จะทำให้ภาพการชิงแชมป์แท็กทีมของศึก RAW พอจะสนุกขึ้นได้บ้างแล้วนะ เพื่อยกระดับ Riddle เขาว่ากันว่า Randy Orton เนี่ยแหละครับ คือคนที่บอกกับ WWE ว่าอยากร่วมงานกับ Riddle แท็กทีม RK Bro จึงถือกำเนิดขึ้นมา และถึง Riddle จะแพ้ไปใน WrestleMania ครั้งที่ 37 แต่การแพ้ในวันนั้นก็ไม่ได้ส่งผลต่อเนื้อเรื่องในครั้งนี้แต่อย่างใดนะครับ นักมวยปล้ำหลายคนพอเสียแชมป์ไปแล้วเนี่ย เนื้อเรื่องหลังจากนั้นก็จะรุ่งพุ่งขึ้นสู่ main แทบจะทันที แต่กับ Riddle ที่เสียแชมป์ US ไปใน WrestleMania ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะ RK Bro น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ทำให้ Riddle ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน หลักๆก็มาจากการที่มีพี่แย้เป็นป๋าดันเนี่ยแหละครับ ทิศทางใหม่ๆของ Randy Orton อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นแล้วนะครับ ว่าก่อนหน้านี้บทบาทของ Randy Orton วนเวียนอยู่กับความกาวของน้องเล็กซ่า แล้วก็เดอะฟีนนานกว่าครึ่งปีเลย แถมแมตช์ใน WrestleMania ของทั้งคู่ก็ออกมาดูไม่จืด เล่นเอาแฟนๆร้องยี้กันเป็นแถวเลย ดังนั้นมันคงถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่พี่แย้จะหันมาทำอะไรใหม่ๆบ้าง การเปลี่ยนพี่แย้จากที่กาวแบบเพี้ยนๆหลอนๆกับ The Fiend มากาวแบบเบาสมองกับ Riddle คืออะไรใหม่ๆที่ศึก RAW กำลังต้องการ ก็ได้แต่หวังว่า WWE จะทำให้เนื้อเรื่องของทั้งคู่ออกมาดีได้จนสุดทาง เหมือนกับที่หลายๆคนคาดหวัง พอทั้งตัวนักมวยปล้ำและเนื้อเรื่องที่เป็นอยู่กำลังได้รับความสนใจมากจริงๆ เพื่อสร้างเนื้อเรื่องระยะยาว ตลอดเวลาที่ผ่านมาถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าเวลาที่ WWE วางบทให้ Randy Orton เปิดศึกกับนักมวยปล้ำคนไหนสักคน ก็จะตีกันยาวนานจนแทบจะเป็นมหากาพย์ ซึ่งเนื้อเรื่องกับ Riddle ที่กำลังเป็นอยู่ก็อาจจะเข้าข่ายตามที่ว่ามาก็ได้นะครับ เพราะดีไม่ดีทั้งคู่อาจจะจับคู่กันไปจนถึงศึก SummerSlam แล้วหลังจากนั้นค่อยหันมาตีกันเองตามสูตรสำเร็จของเนื้อเรื่องในลีกแท็กทีมก็เป็นได้ คือมันยังไม่มีอะไรการันตีนะว่า RK-Bro จะเป็นเนื้อเรื่องระยะยาว แต่ก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นแบบนั้น เพราะเนื้อเรื่องในครั้งนี้มีความน่าสนใจ ที่สามารถใช้ผลักดัน Riddle ให้กลายเป็นซุปตาร์ในอนาคตได้เลยล่ะ และไม่ใช่แค่ Riddle เท่านั้นนะครับที่ได้ประโยชน์ เพราะพี่แย้ก็จะได้หันมาทำอะไรฮาๆแบบที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับแกมานานมากแล้ว และนี่คือ 5 เหตุผลทำไม Randy Orton กลายเป็นธรรมะและตั้งทีมกับ Riddle ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คืออย่างที่บอกไว้ในคลิปของ SmackDown ว่าถ้าฝั่ง RAW มีอะไรน่าสนใจเมื่อไหร่ก็จะหยิบมาทำ และในเรื่อง RK Bro เนี่ยแหละครับ ที่ความกาวโชยมาแต่ไกลเลยน่าพูดถึงแบบสุดๆ แต่ประเด็นมันยังไม่มีอะไรเยอะนะครับ คลิปก็เลยออกมาสั้นแค่เนี้ย คิดเห็นยังไงกับแท็กทีมคู่นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ